อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ วันเสาร์นะครับในวันนี้ก็เริ่มเข้าสู่งวดใหม่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสี่ แล้วนะฮะหลายคนก็ยังทำใจไม่ได้เลยนะครับแอดก็เช่นกันเนาะในงวดล่าสุดนี้ถึงแม้ว่านะฮะเราจะไม่ได้รับโชคกันนะฮะแต่ก็อย่างน้อยๆเลยนะครับเราก็ทำเต็มที่ของเราดีที่สุดแล้วนะฮะผลจะออกมายังไงก็ต้องรับมันให้ได้แล้วก็รับมือไปพร้อมกับมันนะครับในงวดหน้า ก็อาจจะมีหวังว่าจะอ่าเป็นของเราเนาะนะครับในงวดใหม่นี้ก็เริ่มกันใหม่ในงวดหน้านะฮะ รักษาแผลให้หายแล้วก็มาลุ้นกันใหม่นะครับหลายคนก็อาจจะพักหยุดเนาะในงวดนี้นะก็ไม่เป็นไรนะครับก็หายเหนื่อยแล้วก็มาสู้กันใหม่ในงวดต่อต่อไปเนาะนะครับในงวดนี้ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะครับผมมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะครับในคลิปนี้จะมีข้อมูลจากเลขเด่นล่างเขยเหนือที่เป็นรูปแบบนางกวักนะครับเลขวิ่งบนตัวเดียวแอดหนุ่มนะฮะเลขวิ่งบนล่างแอด เค สิบสาม เลขเด่นหลักสิบล่างอาแปะแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขวิ่งล่างแอดระเด่นนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยนะฮะฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะอ่าก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของปักหลักสิบล่างพร้อมชุดจับคู่สิบสองชุดตรงๆนะฮะซึ่งชุดนี้งวดล่าสุดไม่ผ่านเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อกันใหม่นะครับจะมีเลขเด่นปักหลักสิบล่างมาที่ศูนย์ หนึ่งและแปดนะครับแล้วก็มีชุดจับคู่จากเลขเด่นสิบสองชุดล่างตรงๆเท่านั้นเนาะ มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้าและแปด เจ็ด สิบสองชุดตรงๆล่างนะครับใครที่ติดตามก็รับเอาไว้ลุ้นกันในวันหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากปักหลักสิบล่างพร้อมชุดจับคู่สิบสองชุดตรงๆนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของรวยและนะครับซึ่งเจ้านี้ก็ส่วนมากจะเข้าเลขเด่นเนาะนะครับเป็นส่วนมากซึ่งเจ้านี้ล่าสุดวันที่สิบหกกรกฎาคมเข้าเลขเด่นสองนะครับอ่าเข้าเลขเด่นสองเป็น อ่าหลักสิบของสามตัวบนบนออกมาที่ สองห้านะครับแล้วก็เข้าชุดจับคู่สองห้า สองตัวบนตรงๆด้วยเช่นกันนะครับในงวดใหม่นี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขเด่นนะครับบนล่างไม่ปักหลักสามและเก้านะฮะแล้วก็มีชุดจับคู่จากเลขเด่นทั้งสองชุดนี้มี อ่า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า และเก้าแปดนะครับใครที่ชอบก็รับเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากรวยและนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของ อาจารย์ต้อยบ้านนาหรือว่าแล้วแต่ดวงนะครับซึ่งเจ้านี้ ล่าสุดนะครับก็ให้มาที่บนไปลงล่างเจ็ดศูนย์เนาะนะครับอ่าก็ถือว่าผิดนะครับในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขวิ่งบน ห้าและศูนย์แล้วก็มีชุดสามตัวบนสี่ชุดสี่หางเก้าสี่เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์สามและหกหนึ่งสี่นะฮะแล้วก็มีชุดจับคู่สองตัวบนนะครับทั้งหมดก็เก้าตัวเก้าหาง จะมีเก้าหก สี่เจ็ด ศูนย์ห้า สองหก สามห้า สามหก แปดหนึ่ง หนึ่งสี่และสามสอง เก้าตัวนะครับใครที่ติดตามของ แอดต้อยบ้านนานะครับผมก็รับเอาไว้ลุ้นกันต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดต้อยบ้านนาหรือว่าแล้วแต่ดวงนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของบอกลาภด้วยตัวเลขนะครับซึ่งเจ้านี้ก็หลายคนก็ถามหากันเนาะนะครับแอดก็จะมาลงให้ตามคำขอซึ่งในงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี้ ให้เข้าศูนย์เจ็ดเข้าชุดเน้นแต่เป็นตัวกลับของสองตัวล่างล่างออกเจ็ดศูนย์ นะครับอ่าในงวดใหม่นี้ หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขเด่นประจำงวดนะฮะศูนย์ ห้าและแปดนะครับแล้วก็มีชุดจับคู่ชุดสามตัวบนนะครับอ่าสี่ชุดสี่หางศูนย์ ห้า แปด สอง สี่ แปด สาม หนึ่ง แปดและศูนย์ หนึ่ง เก้าแล้วก็มีชุดจับคู่นะจากเลขเด่นทั้งสามตัวนี้ได้ทั้งหมดนะครับอ่าสิบสองชุดนะครับมีศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะครับห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้าและเจ็ด เก้านะครับชุดเน้นนะมีศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด สามและเจ็ด เก้านะครับใครที่ติดตามของ บอกลาบนะครับผมก็รับเอาไว้ลุ้นกันต่อในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากบอกลาบด้วยตัวเลขนะครับและต่อไปนะครับผมก็จะมาจากชุดเต็มสองตัวล่างนะฮะ อาจารย์ตั้มหรือว่ามาตามสัญญานะครับซึ่งแอดตั้มนี้นะครับรูปหล่องวดที่ผ่านมา ก็ให้มาที่ล่างไปขึ้นบนสองห้าห้าสองนะครับอ่ะก็ในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันใหม่นะฮะ ซึ่งในงวดใหม่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่มีเลขชุดเต็มล่างทั้งหมดก็ อ่าสิบหกชุดด้วยกันเนาะนะครับจะมี ตั้งแต่สองหกจนถึงห้าเก้านะฮะสมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเต็มล่างแอดตั้มมาตามสัญญานะฮะใครที่ชอบก็รับเอาไว้เลยลุ้นต่อนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยบน แอดชัยกูลเนาะซึ่งแอดชัยกูลนี้เข้าจริงนะครับเข้าเจ็ดหลักร้อยของสามตัวบนบนออกมาที่เจ็ดสองห้านะฮะในงวดใหม่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่วางมาที่เลขเด่นหลักร้อยบนนะฮะหนึ่ง สองและสามนะฮะจะไปต่ออีกไหมต้องลุ้นกันในงวดต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นร้อยบน แอดชัยกูลนะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขวิ่งบนล่างตัวเดียว แอด เค หนึ่งสาม หรือว่าอาจารย์สมหมายนั่นเองนะครับซึ่งเจ้านี้ก็หลายคนก็ขอกันเข้ามาเนาะก็จะมาลงให้นะฮะเผื่อใครที่ถามหากันนะครับก็ล่าสุดนี้ที่ผ่านมานะครับก็เลขวิ่งบนเข้า เจ็ดนะครับหลักร้อยของสามตัวบนบนออกมาที่เจ็ดสองห้านะฮะแล้วก็เลขวิ่งล่างให้เข้าเหมือนกันนะครับเข้าศูนย์หลักหน่วยของสองตัวล่างล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับอ่าในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะเป็นเลขวิ่งบนมาที่ศูนย์นะฮะแล้วก็เลขวิ่งล่างมาที่สี่นะฮะเลขวิ่งบนนี้นะฮะจะไปต่อไหมงวดที่ยี่สิบสองนะครับก็ต้องลุ้นกันแล้วก็เลขวิ่งล่างจะไปต่องวดที่สิบแปดหรือไม่ต้องลุ้นกันเหมือนกันนะครับอ่าก็ใครที่ถามหาก็รับเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก แอด เค หนึ่งสาม หรือว่าอาจารย์สมหมายด้วยนะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขเด่นหลักสิบล่างอาแปะนะครับซึ่งอาแปะนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังล่าสุดนี้สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่เข้าเจ็ดหลักสิบนะครับล่างออกมาที่เจ็ดศูนย์งวดใหม่ล่าสุดนี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่มาที่เลขเด่นสิบล่างหก เจ็ด แปด เก้าและหนึ่งแบบห้าตัวนะครับแบบห้าตัวใครที่ติดตามก็รับเอาไว้ ลุ้นกันต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหลักสิบล่างอาแปะนะครับ เราก็จะไปลุ้นต่อกับข้อมูลของอาจารย์เรือใบนะครับซึ่งอาจารย์เรือใบนี้ล่าสุดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่เข้า นะเจ็ด หลักร้อยของสามตัวบนบนออกมาที่เจ็ดสองห้านะครับงวดใหม่ล่าสุดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะเป็นเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นบนไม่ปักหลักสี่ หนึ่งและหกนะครับใครที่ ถามหาอยู่ก็รับเอาไว้ ลุ้นต่อในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นบน อาจารย์เรือใบนะครับ และก็ไปต่อกับข้อมูลของเลขวิ่งล่างแอดระเด่นนะฮะซึ่งเจ้านี้นะครับก็ให้เข้ามาแล้วสองงวดติดติดล่าสุดนี้สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่งวดนั้นนะฮะล่าสุดเข้าศูนย์หลักหน่วยของสองตัวล่างล่างออกมาที่ เจ็ดศูนย์นะครับงวดใหม่ล่าสุดนี้ก็มาลงให้เหมือนเดิมนะฮะจะเป็นเลขวิ่งล่างหกและเจ็ดนะครับเลขวิ่งล่างหกและเจ็ดนะครับใครที่ติดตามนะครับผมของเลขวิ่งล่างแอดระเด่นรับเอาไว้เป็นเลขวิ่งในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งแอดระเด่นนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขเด่นสายแข็งเด่นล่างเขยเหนือที่เป็นรูปแบบนางกวักนะครับซึ่งเจ้านี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะฮะซึ่งก็มาคู่กับเลขเด่นล่างย่าโมออกศึกแต่ งวดล่าสุดนี้ที่ผ่านมานะฮะย่าโมออกศึกก็ถือว่าให้หลุดไปขึ้นบนเนาะอ่าก็ในงวดล่าสุดก็เข้าเฉพาะเลขเด่นล่างเขยเหนือรูปแบบนางกวักนะครับก็ลุ้นกัน อ่างวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดและเข้าศูนย์ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างนะฮะล่างออกเจ็ดศูนย์งวดใหม่ล่าสุดนี้หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่จะเป็นเลขเด่นล่างมาที่หนึ่ง สอง หกและแปดนะครับสี่ตัวสี่หลักในงวดนี้ซึ่งเลขเด่นล่างเขยเหนือรูปแบบนางกวักนะก็ไปชนกับเลขวิ่งล่างของแอดระเด่นหกนะครับในงวดหน้าใครที่ติดตามนะครับทั้งสองอาจารย์ท่านนี้รับเอาไว้ลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขเด่นล่างรูปแบบนางกวักเขยเหนืออาจารย์รัฐเกตแก้วสิรินะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขวิ่งบนตัวเดียวแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะฮะซึ่งอาจารย์ท่านนี้ไม่เข้ามาแล้วสองงวดติดๆจะให้เข้าอีกไหมต้องติดตามกันลุ้นกันในงวดหน้านะฮะซึ่งเจ้านี้แอดยังไม่ฟันธงว่าเป็นของแท้แน่นอนเนาะเพราะว่าเจ้าของข้อมูลก็ ยังไม่ ลงให้ชัดเจนแน่นอนนะครับซึ่งก็ชุดนี้อาจจะอาจจะเป็นของปลอมเนาะนะครับผมก็รับชมไปก่อนนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งบนมาที่ศูนย์ตัวเดียวนะครับอ่าใครที่ ติดตามเป็น เอฟ ซี ของแอดหนุ่มอยู่ก็รับเอาไว้ลุ้นกันในงวดหน้าเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนตัวเดียวแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะครับ ไปต่อนะครับผมกับข้อมูลของเลขเด่นล่างย่าโมออกศึก หลายคนก็ปาดน้ำตาเสียใจงวดที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าปีขึ้นบนห้าหลักหน่วยของสามตัวบน บนก็ออกมาที่เจ็ดสองห้านะครับไม่เข้าล่างไปขึ้นบนแทนนะครับอ่าก็ ผิดหวังงวดที่ผ่านมานะครับงวดใหม่นี้ถ้าใครยังเป็น เอฟ ซี ของย่าโมออกศึก ยังเชื่อมั่นว่า งวดนี้จะให้เข้าต้องติดตามกันลุ้นกันในงวดหน้าจะเป็นเลขเด่นล่างมาที่แปด เก้า ห้าและหนึ่ง สี่หลักสี่ตัวนะครับอ่าใครที่ยังเชื่อมั่นว่าจะไปต่อนะครับผมก็รับเอาไว้ลุ้นกันในงวดหน้านะครับนานๆครั้งจะหลุดทีหนึ่งเนาะแอดเชื่อว่าจะไม่หลุดเกิน หนึ่งถึงสอง งวดนะครับอ่าก็ลุ้นกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างย่าโมออกศึกนะครับ